นี่คือเทคนิคบวกลบจำนวนเต็มที่ยอดเยี่ยมสุดๆ สวัสดีครับผมครูฮีม วันนี้ครูฮีมจะมาสอนเทคนิคการบวกลบจำนวนเต็ม เอาแบบให้มันง่ายสุดๆไปเลย หลายคนเนี่ยเจอเรื่องนี้เรียนเรื่องนี้ครั้งแรกเนี่ยเกิดอาการปวดหัวขึ้นมาทันทีเลยว่า โอ้โห เดี๋ยวก็เจอบวก เดี๋ยวก็เจอลบ ผลลัพธ์ที่ออกมา เดี๋ยวก็เป็นบวก เดี๋ยวก็เป็นลบ ทำไมมันงงอย่างนี้ ครูจะอธิบายหลักการพื้นฐานเอาแบบที่ฟังแล้วเข้าใจทันที เอาแบบที่ไม่ต้องจดไม่ต้องจำอะไรเยอะ แต่ว่าสามารถเอาไปใช้ได้เลยในทันที โอเค หลักการที่ครูจะให้เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด สาม ข้อด้วยกัน ข้อแรกก็คือ ถ้านักเรียนเจอเครื่องหมายลบนะ นี่ ถ้าเจอเครื่องหมายลบ ให้นักเรียนคิดเสมอว่าการเป็นลบเนี่ยมันคือการติดหนี้ อ่า เหมือนเราเป็นหนี้เขาใช่ไหม เออ ลบคือการติดหนี้ ถ้านักเรียนเจอเครื่องหมายบวก ให้นักเรียนเข้าใจไว้เลยว่ามันคือการที่เรามีเงินอยู่ โอเคป่ะ ก็คือมีเงินอยู่กับตัวเอง มีเงินในกระเป๋าตังค์ของเรา เนี่ยคือการมีเงิน หลักการข้อสุดท้ายข้อที่สามก็คือ ลบชนลบให้เปลี่ยนกลายเป็นบวก ลบชนลบให้เปลี่ยนกลายเป็นบวก จบแล้ว มีแค่สามหลักการ ในหนังสือเรียนของนักเรียนเนี่ย มันจะมีวิธีการ มีหลักการ มีการใส่ค่าสมบูรณ์อะไรที่มันเห็นแล้วแบบปวดหัวขึ้นมาทันทีเลย ฉะนั้นเดี๋ยวลองมาดูถ้าใช้หลักการของครู มันจะง่ายเหมือนกับที่ครูบอกหรือเปล่า จงหาผลลัพธ์ ห้าบวกสาม นักเรียนครับ ห้าบวกสาม ใครก็บวกได้ แต่ครูจะอธิบายด้วยหลักการของครูให้กับนักเรียนฟัง นักเรียนดูตามครูนะ ห้า ตัวเนี้ยมันคือบวกห้า ทุกคนเข้าใจนะ ทุกคนเข้าใจ สาม ตัวเนี้ยมันคือบวกสาม ทุกคนเข้าใจ จำได้ไหม การบวกมันคือการมีเงิน การบวกมันคือการมีเงิน เรามีเงินอยู่ ห้า บาท เรามีเงินอยู่ สาม บาท เอามารวมกัน ครูถามคำถามที่ง่ายที่สุดเลย สรุปแล้วเรามีเงินเท่าไหร่ เราก็ย่อมมีเงิน แปด บาท ถูกป่ะ เครื่องหมายบวกตัวเนี้ย ครูแสดงให้เห็นถึงการที่เรามีเงิน ครูพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะ เครื่องหมายบวกตรงเนี้ย ครูแสดงให้เห็นถึงการที่เรามีเงิน แต่ในทางปฏิบัติเนี่ย นักเรียนจะใส่บวกหรือไม่ใส่บวกก็ได้ แต่โดยปกติเขาไม่ใส่บวกกันหรอก แต่เรารู้โดยอัตโนมัติว่ามันคือบวก โอเค เราลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง นี่เลย ลบสาม ลบสาม หมายความว่าเรามีหนี้ใช่ไหม มีหนี้อยู่กี่บาท มีหนี้อยู่ สาม บาท แล้วเราก็เจอกับลบห้า ลบห้า ความหมายของมันก็คือเรามีหนี้อยู่ ห้า บาท ก็คือเครื่องหมายบวกตัวเนี้ยคือการเอาหนี้เนี่ยมารวมกัน สรุปแล้วเรามีหนี้เอามารวมกับหนี้ ผลลัพธ์ที่ออกมาเราต้องเป็นหนี้อย่างแน่นอน เราต้องใส่เครื่องหมายลบแปะเอาไว้ก่อน เครื่องหมายลบแสดงว่าเรามีหนี้ใช่ไหม มีหนี้สามบาทกับมีหนี้ห้าบาทต้องเอาหนี้เนี่ยมารวมกัน สรุปแล้วเรามีหนี้เป็นแปดบาท นี่ ได้ลบแปดตรงนี้ออกมา ครูจะค่อยๆเพิ่มความซับซ้อนขึ้นทีละนิดทีละนิด ให้นักเรียนค่อยๆตามครูมาดูทีละตัวอย่างทีละตัวอย่าง โอเค ข้อที่สาม สอง บวกกับลบสิบสอง อ่ะ ตรงนี้หมายความว่าอะไร นักเรียนครับ สอง ตัวนี้มันคือบวกสอง เข้าใจตรงกันนะ หมายความว่าเรามีเงินอยู่สองบาท นักเรียนนึกอยู่ในหัวเลยนะ เรามีเงินอยู่สองบาทนะ ตรงนี้ลบสิบสอง ความหมายของมันก็คือว่าเราติดหนี้อยู่ สิบสอง บาท ถ้าเราเอาเงินที่เรามีมารวมกับหนี้ สรุปว่าเรายังคงเป็นหนี้อยู่ใช่ไหม การเป็นหนี้เราต้องใส่เครื่องหมายลบ นี่ครูใส่ลบเอาไว้เลย สรุปแล้วเราเป็นหนี้กี่บาท ก็คือให้นักเรียนเอา สิบสอง ลบกับเท่าไหร่ ลบกับสอง เราก็เลยเป็นหนี้อยู่ สิบ บาท เนี่ยง่ายๆแบบนี้เลย เราเป็นหนี้อยู่ สิบ บาท อ่ะ เราใช้เทคนิคนี้ด้วยวิธีการอาศัย common sense ของเรา อาศัยสามัญสำนึกของเรา ในเรื่องของการที่เรามีเงินกับเราติดหนี้นะ มาดูข้อที่สี่ ลบสิบห้า คือติดหนี้อยู่ สิบห้า บาท อ่ะ คิดแบบมีหนี้กับมีเงินเลยนะ ติดหนี้อยู่ สิบห้า บาท แล้วก็ สิบเก้า เนี่ยหมายความว่าบวก สิบเก้า ใช่ไหม หมายความว่ามีเงินอยู่ สิบเก้า บาท เอามารวมกัน มีหนี้ สิบห้า มีเงิน สิบเก้า สรุปเรามีเงินหรือติดหนี้ เราต้องมีเงินเหลือใช่ไหม มีเงินก็คือเครื่องหมายบวกแบบนี้ อ่า ครูใส่เครื่องหมายบวกเอาไว้ก่อน สรุปแล้วเราเหลือเงินเท่าไหร่ มีเงิน สิบเก้า ติดหนี้ สิบห้า สรุปแล้วเอามาลบกันใช่ไหม เราก็ต้องมีเงินเหลืออยู่ สี่ บาท การมีเงินเหลือก็คือเครื่องหมายบวกตรงนี้ โอเค มันยังง่ายอยู่ใช่ไหม หลายคนบอกครูครับ โอ้โห มันง่ายจังเลยเนี่ย ใครๆก็รู้ เดี๋ยวลองเจอตัวอย่างที่มันซับซ้อนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย นักเรียนจะค้นพบว่าเทคนิคนี้เป็นประโยชน์อย่างมาก ข้อที่ห้า สิบสอง ลบกับลบ สิบสาม นักเรียนกฎข้อที่สามที่ครูให้ไปก็คือ ลบชนลบใช่ไหม จะต้องกลายเป็นอะไร จะต้องกลายเป็นบวก ฉะนั้นครูขอเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาตรงนี้หน่อย สิบสอง ลบกับลบ สิบสาม จะได้เป็น สิบสอง บวก สิบสาม พอลบเจอลบตรงนี้กลายเป็นบวก สิบสอง บวก สิบสาม ก็คืออันนี้ง่ายเลยพื้นฐานเลย ได้เป็นเท่าไหร่ ได้เป็น ยี่สิบห้า เห็นไหม บวก ยี่สิบห้า ครูแปะเอาไว้แสดงถึงการมีเงิน แต่ว่าเวลานักเรียนไปเขียนคำตอบจริงๆอ่ะ ไม่ต้องใส่บวกนะ ไม่ต้องใส่บวก เจอเนี้ยครูใส่บวกให้เห็นชัดเจนว่าเรามีเงินอยู่ โอเค ข้อถัดมาลบสิบสี่ ลบกับลบสิบ เหมือน เหมือนเดิมเลย ลบชนลบเปลี่ยนให้กลายเป็นบวก เราจะได้เป็นลบสิบสี่ บวกกับสิบ มีเงิน อ่า เราเป็นหนี้อยู่ สิบสี่ บาท และเรามีเงิน สิบ บาท สรุปเราจะเป็นหนี้หรือมีเงิน เป็นหนี้สิ เป็นหนี้เท่าไหร่ ลบ เอามาลบกันใช่ไหม เราก็จะเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่ สี่ บาท เนี่ย ง่ายๆแบบนี้เลย ไม่ต้องท่องจำอะไรเลย นักเรียนสังเกตว่าเทคนิคครูไม่ต้องท่องจำอะไรสักอย่างเลย อ่ะ มีเงินอยู่ห้าบาท ใช่ป่ะ แล้วก็ลบสิบหก ตรงนี้หมายความว่าอะไร มีเงินอยู่ห้าบาท แต่เราเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่ เป็นหนี้อยู่สิบหกบาท สรุปจะเป็นหนี้หรือมีเงิน เป็นหนี้ใส่ลบไปเลย ใส่ลบไปเลย เป็นหนี้เท่าไหร่ ให้นักเรียนเอาสิบหกลบกับห้า ใช่ไหม ได้เป็นสิบเอ็ด คำตอบก็คือลบสิบเอ็ด เห็นไหม ถ้าเราคิดในรูปแบบของการมีหนี้กับเป็นเงินเนี่ย เราจะรู้โดยอัตโนมัติเลยว่าเราควรจะเอามาลบกัน หรือเราควรจะเอามาบวกกัน โอเค ข้อถัดมา ห้า ลบกับลบ สิบสาม แล้วก็ลบสามเนี่ย เห็นป่ะ โจทย์มันเริ่มพัฒนาความซับซ้อนเพิ่มมากขึ้น แต่ให้เรายึดหลักการเดิมเอาไว้ ลบชนลบกลายเป็นบวก นี่คือบวกตัวนี้ได้เป็น ห้า บวกกับ สิบสาม ลบตัวนี้คงไว้เหมือนเดิม เราจะได้รูปร่างหน้าตาใหม่ก็คือ ห้า บวก สิบสาม แล้วก็ลบกับ สาม ห้า บวก สิบสาม ก็คือมีเงินอยู่ ห้า บาท แล้วก็มีเงินเพิ่มอีก สิบสาม บาท ใช่ไหม รวมกันเป็นเท่าไหร่ รวมกันเป็น สิบแปด บาท ใช่ไหม อันนี้ก็คือมีเงินอยู่ สิบแปด บาท มีเงินอยู่ สิบแปด บาท แล้วก็ลบ สาม อันนี้ก็คือการลบเลขธรรมดา นักเรียนสามารถเข้าใจได้โดยอัตโนมัติเลยใช่ไหม สิบแปด ลบ สาม เป็น สิบห้า นี่ไง บวก สิบห้า นะครับ ก็คือการที่เรามีเงินอยู่ ไม่ยากใช่ไหม โอเค มาดูถัดมา ลบ ยี่สิบ ลบ ห้า ลบ สาม หลายคนเจอแบบเนี้ย เริ่มเอาละ เริ่มสมองเบลอละ ยึดหลักการเอาไว้ ลบ ยี่สิบ คือเท่าไหร่นักเรียน ติดหนี้ ยี่สิบ บาท แล้วก็ติดหนี้อีก ห้า บาท แล้วก็ติดหนี้อีก สาม บาท สรุปแล้วเราต้องติดหนี้ใช่ไหม ติดหนี้ ยี่สิบ แล้วก็มีติดหนี้อีก ห้า บาท ก็จะกลายเป็นติดหนี้เท่าไหร่ ยี่สิบห้า แล้วก็ติดหนี้เพิ่มอีก สาม บาท ก็จะกลายเป็นติดหนี้ ยี่สิบแปด นี่ไง ลบคือการติดหนี้ ติดหนี้ ยี่สิบแปด จบแล้ว ง่ายๆแบบนี้เลย ง่ายๆแบบนี้เลย ถ้าไปดูในหนังสือเรียนเนี่ย มันจะมีกระบวนการวิธีการทำเนี่ยที่มีรายละเอียดเนี่ยมากกว่านี้ หลายคนเนี่ยไปอ่านรายละเอียดพวกนั้นเนี่ยไม่เข้าใจนะครับ อ่ะ ถัดมา ลบแปด ลบกับลบสาม ลบกับลบเจ็ด โอเค ค่อยๆดูทีละขั้นตอน ลบชนลบกลายเป็นบวก ลบชนลบกลายเป็นบวก สรุปแล้วมันเหลือเท่าไหร่ เหลือลบแปดตัวนี้นะ ลบชนลบกลายเป็นบวกก็คือจะบวกสาม ลบชนลบกลายเป็นบวกก็คือจะบวกเจ็ดตรงนี้ โอเคป่ะ อ่ะ ตรงนี้นะ คิดทีละตัวเลยนะ คิดไล่ทีละตัวเลยนะ เป็นหนี้อยู่แปดบาท แต่ว่ามีเงินอยู่เท่าไหร่ มีเงินอยู่สามบาท สรุปเป็นหนี้หรือมีเงินคู่นี้ สรุปแล้วเรายังคงเป็น เป็นหนี้อยู่ เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่ เป็นหนี้อยู่ห้าบาท ก็คือลบห้า แล้วก็บวกเจ็ด แล้วก็เราก็มีเงินเพิ่มมาอีกเท่าไหร่ เจ็ดบาท นะครับ มีเงินเพิ่มมาอีกเจ็ดบาท สรุปแล้วเราจะเป็นหนี้หรือมีเงิน เราต้องมีเงินถูกปะ มีเงินก็คือเครื่องหมายบวก บวกเท่าไหร่ บวกสอง เห็นไหม เรารู้โดยอัตโนมัติว่าเราจะต้องเอามาลบกัน สรุปตอบบวกสองตรงนี้ เรียบร้อยแล้ว ถ้านักเรียนเอาเทคนิคของครูไปใช้นะ ไม่ว่าโจทย์จะซับซ้อนแค่ไหน นักเรียนก็คิดได้โดยที่ไม่ผิดเลย ขอแค่ยึดหลักของครูเอาไว้ให้ มันๆสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นในการบวกลบจำนวนเต็มนะ แต่ครูเชื่อว่านักเรียนบวกลบคล่องแล้วเนี่ยนักเรียนสามารถทิ้งหลักการพวกนี้ไปได้เลย เพราะว่านักเรียนสามารถรู้ได้เองโดยอัตโนมัติเลย แต่คลิปนี้เอาไว้สำหรับคนที่แบบว่า ทำยังไงนะ เพิ่งเรียนครั้งแรกด้วย งงทั้งบวก งงทั้งลบ โอเคสำหรับคลิปนี้ครูขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้านักเรียนชอบคลิปนี้ ถ้านักเรียนเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์ นักเรียนช่วย กดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วย เพราะการที่เราแชร์ความรู้เนี่ยสิ่งที่จะตอบรับกลับมาคือว่าเราจะได้ความรู้เพิ่มมากขึ้น และในช่องของครูฮีมเนี่ยยังมีคลิปดีๆเนี่ยมากกว่า สี่พัน คลิปนักเรียนสามารถเข้าไปเลือกดูได้เลยสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย